สวัสดีค่ะ เราจะมาเก็บราสเบอร์รี่กันนะคะ วันนี้ สุกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยนะ นี่นะคะ ลูกก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ไม่เท่าในห้างนะ แต่ก็หวานนะคะ แล้วก็เมื่อวานเก็บมารอบนึงแล้วนะคะ หวานอร่อยเลยค่ะ นี่ก็มาเก็บเพิ่มนะคะ เอาไว้กินกับซีเรียลนะคะ นี่นะคะ มีหลายต้นมากเลยนะคะ เป็นดงเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็มีนี่ด้วยนะ ต้องคอยระวังอะค่ะตำแยฝรั่ง โดนทิ่มนี่คือโดนไปแค่โดนมันนะคะ ก็แสบไป2-3 วันนะคะ สู้ไม่ไหวนะคะ เก็บไปก็ต้องระวังด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ